เรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายอาคมโพธิสาลี ผู้อำนวยการโรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาตรังกระบี่ ขอนำเรียนรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อขอรับการประเมินเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสปท OBEC Award ครั้งที่ สิบสอง ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านบริหารจัดการ จากการดำเนินการบริหาร จัดการสถานศึกษา อย่างมีคุณภาพ นำไปสู่มิติ แห่งคุณภาพการศึกษา โดยอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน มีผลงานเป็นที่ปรากฏชัดเจนต่อสาธารณชน ทั้งในระดับ ภาคและระดับชาติ ต้องขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ตลอดถึงผู้ให้การสนับสนุน การดำเนินงานของโรงเรียน ด้วยดีตลอดมา
ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนในรอบปีที่แล้ว พัฒนาความสามารถของผู้เรียนตามศักยภาพ จัดกิจกรรมนอกชั้นเรียนที่ส่งเสริมและแก้ปัญหาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ส่งผลให้ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ มีความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ระดับดีเยี่ยม ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดเป็น ทำเป็น ดำเนินการโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมุ่งเน้นพัฒนาทักษะกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ คิดคำนวณ ส่งผลให้ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบหกจุดเก้าหก มีความสามารถในการคิดเป็น ทำเป็น และผู้เรียนร้อยละร้อย มีโครงงานอย่างน้อยหนึ่งโครงงาน ผลสัมฤทธิ์การทดสอบโอเน็ต ผลการทดสอบโอเน็ตของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียน สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ สาม วิชา ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ มีการจัดโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมเพื่อนที่ปรึกษา กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมค่ายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม กิจกรรมค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีและผู้บำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมจิตอาสาเพื่อสาธารณประโยชน์ ส่งผลให้ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดแปดห้า มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ อยู่ในระดับดีเยี่ยม โรงเรียนได้พัฒนาผู้เรียนด้านความเป็นเลิศ สู่การสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน โรงเรียนได้พัฒนาผู้เรียนตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียน นักเรียนได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมกิจกรรมโครงการ The Global Gifted Problem Solving Camp ณ สาธารณรัฐเกาหลี นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม รุ่นนักเรียนอายุไม่เกิน สิบแปด ปีหญิง การแข่งขันกีฬาเปตองชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีครั้งที่สาม ระดับชาติ จากกระทรวงศึกษาธิการ นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง สาขาพลังงานและวัสดุ การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบชิงชนะเลิศ ภายใต้โครงการพัฒนาเครือข่ายองค์กรแห่งการเรียนรู้ ด้านวิทยาศาสตร์สู่การต่อยอดระดับสากล มีการจัดทำและจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบถูกต้องทันสมัย ใช้งานได้อย่างสะดวก มีการพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ โดยใช้โปรแกรมบันทึกผลการเรียนอิเล็กทรอนิกส์ มีการเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนทางเว็บไซต์ และเพจ เฟซบุ๊ก ทำให้โรงเรียนมีระบบข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัย ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พัฒนาแหล่งเรียนรู้ ห้องสมุด ห้องสืบค้น และพัฒนาห้องปฏิบัติการทางด้านวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และห้องเรียน เพื่อการเรียนรู้อย่างครบถ้วน มีสื่ออุปกรณ์เพียงพอ และมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการศึกษาหาความรู้ ทำให้นักเรียนมีความกระตือรือร้น ครูสามารถดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสม การพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายความต้องการปัญหาของสถานศึกษาและท้องถิ่น โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนอย่างเป็นระบบ ครบทุกกิจกรรม ใช้หลักการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ยึดหลักธรรมาภิบาล ภายใต้วงจรคุณภาพด้วยย่านตะขาวโมเดล ซึ่งเป็นการพัฒนาองค์กรที่นำมาใช้เป็นวัฒนธรรมในการทำงาน ทั้งในส่วนของการวางแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา การนำแผนไปปฏิบัติเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา มีการติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผน โดยใช้เครื่องมือการตรวจสอบที่มีคุณภาพ การให้บริการด้านอาคารสถานที่ มีการพัฒนาอาคารสถานที่ให้สะอาด ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะอยู่เสมอ จัดเตรียมอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกในการให้บริการแก่นักเรียน ครู บุคลากร และชุมชนอย่างเหมาะสม จัดระบบซ่อมบำรุงอาคารสถานที่ให้อยู่ในสภาพที่แข็งแรง สะอาด และปลอดภัยอยู่เสมอ ส่งผลให้โรงเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินประเภทผลงานดีเด่น รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่หนึ่ง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และโรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่สี่ติดต่อกัน การบริหารจัดการด้านงบประมาณ มีการจัดหางบประมาณได้อย่างเพียงพอ มีแผนติดตาม ควบคุมการใช้งบประมาณอย่างชัดเจน มีการจัดทำบัญชีการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ เป็นปัจจุบัน และตรวจสอบได้ตลอดเวลา และมีการใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการบริหารงานบุคคล มีการจัดโครงสร้างการบริหารงานอย่างชัดเจนและเป็นปัจจุบัน มีการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากร ส่งเสริมพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่องและทั่วถึง ส่งผลให้ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดห้า ของบุคลากร มีความพึงพอใจต่อการปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย อยู่ในระดับดีเยี่ยม และบุคลากรได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติระดับประเทศได้แก่ นางสุทธิดานานช้า ได้รับรางวัลพระพฤหัสบดี ครูผู้สอนได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ระดับภาคใต้